สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกคนก็พบกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore.net เหมือนเดิมนะครับวันนี้วันที่ 10 เดือน 4 นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับก็วิเคราะห์บอลคู่วูฟแฮมตันนะครับพบกับฟูแล่มนะครับ วูฟแฮมตันก็ชนะฟูแล่มไป1-0นะครับก็ได้ทั้งต่ำแรกต่ำเต็มนะครับผมนะแล้วก็เต็งนะครับวูฟแฮมตันได้ทุกราคานะครับผมนะได้เต็มๆเลยนะครับใครตามสูตรก็รับทรัพย์กันไปนะครับใครสวนสูตรก็โดนกันไปนะครับ แล้วก็ในกลุ่มเมื่อวานนะครับก็แตกเช่นเดียวกันนะครับผมนะ ก็ให้ไป3ตัวนะครับผมนะก็แตกเช่นเดียวกันนะครับให้ฮัมบูร์กนะครับผมวูฟแฮมตันแล้วก็วัตฟอร์ดไปก็แตกนะครับผมนะ2วันติดแล้วนะครับภาพรวมของสูตรในเดือนนี้ก็วิเคราะห์ค่อนข้างดีนะครับผมนะผิดพลาดไปแค่วันเดียวนะครับใครที่อยากได้โปรแกรมตัวนี้ก็สามารถทักเข้ามาที่แฟนเพจหรือว่าไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับผมนะมีลิงก์อยู่นะครับกดเข้ามาได้เลยนะครับฟรีนะครับผมนะมีทุนมาเล่นด้วยกันก็พอนะครับกำทุนมาเล่นก็พอนะครับเงินคุณเอามาลงทุนคุณได้เองนะครับผมนะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะวิเคราะห์บอลในพรีเมียร์ลีกนะครับผมนะคู่คริสตัลพาเลซนะครับพบกับเชลซีนะครับผมนะเตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปลุยคู่นี้กันเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติของฝั่งคริสตัลพาเลซกันก่อนเลยนะครับว่า5นัดหลังสุดจะทำได้กี่ประตูนะครับ ทำได้1 2 3ทำได้3ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดนะน้อยมากๆนะครับส่วนเชลซีทำได้2 4 5 6 7 8ทำได้8ประตูนะครับโอเค เรียบร้อยครับอันดับกับคะแนนนะครับผมเชลซีอันดับ5นะครับคะแนน51นะครับอันดับ5คะแนน51แล้วก็คริสตัลพาเลซนะครับอันดับ13คะแนน38นะครับ13 38โอเคเรียบร้อยนะครับ ต่อไปราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับสำหรับราคาในวันนี้นะครับเชลซีก็เปิดลงมาต่อที่1ลูกนะครับแล้วก็สูงต่ำนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับผมนะโอเค เชลซีทีมต่อนะครับเจ้าบ้านทีมรองครับต่อรอง1ลูกนะครับสูงต่ำ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับโอเคกดวิเคราะห์เลย สำหรับผลการคำนวณก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูตรบอกว่าจะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ 67% นะครับก็แนะนำให้เล่นที่สูงแรกนะครับสำหรับสูตรส่วนโอกาสชนะจะเป็นทางของทีมเยือนเชลซีนะครับมีอยู่ 51% ส่วนคริสตัลพาเลซนะครับผมนะเจ้าบ้านมีอยู่ 30% นะครับเดี๋ยวเราแวะไปดูสถิติที่เคยเจอกันนะครับจากแมตช์ล่าสุดนะครับผมเชลซีก็ซัดคริสตัลไป 4-0 นะครับ จากภาพรวมแล้วนะครับคริสตัลพาเลซไม่เคยชนะเชลซีได้เลยนะครับผมนะส่วนมากก็จะโดน2ลูกขึ้นเลยนะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะออกสูงอยู่นะครับนะเชลซียิงยับเลยนะครับกลับมาที่สูตรของเราครับสำหรับวันนี้นะครับผมมองว่าให้เล่นไปที่เชลซีสบายๆดีกว่านะครับผมนะเชลซีต่อ1ลูกผมว่าน่าจะยิงได้สัก 2-3 ลูกได้นะครับผมนะสำหรับสูงนะครับผมนะผมว่าเล่นไปที่สูงแรกก็น่าจะมีนะครับผมนะสูงเต็มก็น่าจะดีนะครับผมนะเลือกเอาเลยนะครับว่าจะเล่นสูงไหนนะครับผมนะแต่สำหรับตัวผมแล้วเล่นไปที่เต็งเชลซีเน้นๆเลยดีกว่านะครับผมนะโอเคใครชอบก็ตามได้นะครับใครไม่ชอบก็สวนได้เลยนะครับผมนะใครอยากได้โปรแกรมตัวนี้ก็สามารถทักเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมนะ มีทุนเล่นก็พอนะครับผมนะอยากได้เงินใช่ไหมครับ คุณเอาสูตรไปเล่นครับได้เงินแค่นั้นจบนะครับผมนะเงินของคุณนะครับผมนะก็มีเงื่อนไขนิดหน่อยนะครับผมแต่ก็คุ้มนะครับผมมองว่าคุ้มนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมนะใครคิดว่าคู่นี้จะออกสกอร์มาเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ